One, two, three, four.
สวัสดีครับมาพบกับไรเดอร์ทรัคอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยว ผมจะไปเช็ครถนะครับ เพราะว่าเปิดงาน วันแรกนะครับ จริงๆแล้วชาวบ้านเขาวิ่งรถกันไปได้สักพักหนึ่งแล้ว <laughs> แต่คือผม ยังไม่ได้ไป เ เช็ครถนะครับเพราะว่า เมื่อตะกี้เถ้าแก่เพิ่งโทรมาให้ไปเช็ครถนะครับเพื่อที่จะวิ่งงานในวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีความรู้ เรื่องราวดีๆสำหรับ สายบรรทุกนะครับ ผมจะ ทำคลิปมาแบ่งปันความรู้กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเช็ครถกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ มาสตาร์ทรถของตัวเองนะครับ <coughs> คือ ตั้งแต่หยุดสงกรานต์ผมขับรถไปสองครั้งนะครับรถกระบะคันนี้นะครับตั้งแต่ เมื่อวัน วันพฤหัสศุกร์ที่แล้วนู้นนะครับ ครั้งแรกเลยไป ไกลมากครับก็ <laughs> ท่าม่วงนะครับ วัด เอ่อเขาเรียกว่าวัดอะไรนะ วัดถ้ำนางบุคลี่นะครับผมอ่าใช่ นะครับผม วัดถ้ำถ้ำทุย <laughs> ทำงานวันแรกลิ้นพันกัน <laughs> ครั้งแรกก็คือวัดถ้ำนางบุคลี่นะครับผมครั้งแรกนะเมื่อวัน วันวันศุกร์นะครับศุกร์ศุกร์ที่แล้วนะศุกร์ที่แล้วนู้นอาทิตย์ก่อนนู้นน่ะ ศุกร์ก่อนสงกรานต์นะครับแล้วก็มาวันเสาร์ เอ้ย ผมเว้นเสาร์มาวันอาทิตย์อ่าวันพอศุกร์เสาร์ เสาร์ผมหยุดนอนนะครับพอมาวันอาทิตย์ก็ไปนู่น สุพรรณนะครับ เอ่อไปสุพรรณ ที่อ่า อ่าวัด เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มีพระแกะสลักองค์ใหญ่อ่ะ นั่นแหละครับ เลยแยกวังขอนไปนะครับเลยก่อนถึงอู่ทองนะครับผม นั่นแหละ ผมไปมาสองครั้ง ก่อนสงกรานต์นะผมขับรถคันเนี้ยรถกระบะผมเนี่ยสองครั้ง วันศุกร์กับวันอาทิตย์ แล้วหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับหนึ่งอาทิตย์จนมาวันเนี้ยผมเพิ่งสตาร์ทรถ ซึ่งผมต้องถอดแบต ถอดแบตไปชาร์จเมื่อวานซืน เมื่อวานซืนนะเพิ่งชาร์จไว้วันหนึ่งนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง เราไม่ได้ขับนานๆนะครับก็ไปเลยไปชาร์จแบตไว้นะครับวันนี้ก็เพิ่งเอารถออก <laughs> จะเอาไปที่ บริษัทนะครับเพื่อเช็ค สภาพ รถ บรรทุกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเลยพลามมานาน <laughs> โอเค เดี๋ยวขอ อุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเก็บผ้าก่อนนะครับผม ผ้าบังแดด กระจกนะครับผม นี่ นี่เลย ก็จอดไว้สภาพแบบว่า เน่ามากนะครับ <laughs> ฝุ่นฝุ่นเต็มเลย ฝุ่นจับรถแบบ หนักมากฝุ่นหนักมากตอนนี้ ก็คือผมจอดไว้ข้างนอกนะครับตากแดดตากฝนตากลม นะครับก็ ฝุ่นนะครับแล้วก็สีเสือรถฝากระโปรงกระโปรงแตกลายหมดแล้วครับ ไม่เหลือ พอผมไม่ได้คุมอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูหน้าข้างหน้ากระจก นี่สภาพนะครับดูหน้า หน้ากันชน <laughs> ไอ้หน้ากันชนหน้าฝากระโปรงครับ สภาพดูไม่ได้เลย ดีแม็กก็จะประมาณนี้เกียร์ใส่ยาก นะครับ เกียร์ใส่ยากมาก ถ้าเครื่องไม่ร้อนนะครับต้องอุ่นไว้ทิ้งไว้จนกว่าเครื่องจะร้อนนะครับ มันถึงจะ เขาเรียกอะไรล่ะมันถึงคลัตช์มันถึงจะ ใช้ได้นะครับไม่งั้นใส่เกียร์ไม่ได้เลย ทุกทุกคนนะครับอาจจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ หลายๆคันหลายๆรุ่นนะฮะ ในตัวของ ดีแม็ก นะครับผม เนี่ยใส่เกียร์หนึ่งไม่ได้ <laughs> โอ้โหชีวิต นะครับผม ไปเราไปกันดีกว่า เออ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  ใจจริงก็ไม่ค่อยอยากเอากระบะไปสักเท่าไหร่นะครับพอดี ไหนๆก็ไปไปเช็ครถแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็ จะทำคลิป ให้ ทุกคนได้ดูเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเออไม่ได้ลงคลิป ยาวๆแบบมีสาระ <laughs> มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนานแล้วนะครับ หลังจากที่ไป เที่ยวสงกรานต์กันมานะครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม <coughs> ส่วนตัวก็ที่เล่าไปตอนต้นคลิปนะครับประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้ไปไหนนะครับหนึ่งอาทิตย์นอนอยู่บ้านเต็มๆเลยนะครับ ไปแค่สองวันแรกแค่นั้นเองผมหยุดตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะทุกคน ผมหยุดไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัส อาทิตย์ก่อนนู่น วันพฤหัส ศุกร์เสาร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์โอ้ เกือบสองอาทิตย์ <laughs> อาทิตย์ อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์กับสามวันใช่ไหมรวมวันนี้วันจันทร์นะตั้งแต่พฤหัสศุกร์ พฤหัสศุกร์เสาร์ เออ หนึ่งอาทิตย์กับสามสี่วันอะประมาณเนี้ย เจอ หางลูเวทนะครับบัลเลอร์เลยคันนี้ ใหญ่กันเลยทีเดียว นี่ต้องตามไปชม <laughs> ผมขับพอขับรถตามหางลูเวทผมมักจะ ผมว่า <laughs> ผมว่าจะกลัวไอ้ไอ้ บันไดนะบันไดขึ้นเขาน่ะ ผมว่าจะกลัวเวลาวิ่งใกล้ๆกลัวโซ่มันขาดแล้วแบบไฮดรอลิกมันลงมาตีใช่ไหม <laughs> จริงผมขับรถเล็กส่วนมากผมไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ รถใหญ่ก็เช่นกันนะครับผมขับไม่เคยเข้ากล้าเข้าใกล้รถ หางลูเวทที่มีแบบตัวไอ้นี่เลย ผมขับผมก็จะทิ้งระยะห่างสักสักนิดนึงแหละ เออกลัวมันพลาดนะ เอออาจจะโซ่เขาอาจจะขาดได้อะไรได้นะบางทีเพราะว่าเวลาเขาขึ้นแมคโครบางทีแท็กขึ้นไปเหยียบมั่งอะไรมั่งเนี้ย ห่วงมั่งอะไรมั่งไอตัวล็อกสลัก ของโซ่นะบางทีมันก็อาจจะ เสื่อมคุณภาพไปได้นะบางทีคนขับเขาอาจจะ ไม่ทันได้ดูหรือไม่ทันได้ระวังนะครับทุกคน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าไปจี้มันมาก <laughs> เนาะเพราะเราก็ขับรถบรรทุกเรารู้กันอยู่นะครับว่าอันอันอันตรายมันมีรอบด้านจริง นะครับมุมบอดมุมมืดมุมอับ พอเวลาขับรถใหญ่ดูดูเราเหมือนเหมือนเราแบบเราใหญ่นะอ่าประมาณนั้นอะ <laughs> แต่พอเวลาเรา <laughs> พอเวลาเราไอ้นี่เองอะเวลาขับรถเล็กเองนะ <laughs> มันรู้สึกเสียวอะ <laughs> มันรู้สึกเสียวมากเลย นะครับ ไล่บี้ไล่ขยี้เขาจนเคยชิน <laughs> แต่พอถึงเวลาคิวตัวเอง กลับเสียวซะงั้นน่ะ หลบให้รถเร็วเข้าไปก่อนดีกว่านะครับผม โอเคเจอพวกนะฮะ พอดีว่าเขาไปย้ายรถกันแล้วอ่ะ <laughs> เขาขับเทรลเลอร์นะคนคนนี้เขาไปไปย้ายรถกันแล้ว ส่วนตัวผมยังนอนอยู่เลยเมื่อเช้ายังคุย กันในเฟซอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวครบ ครบพัน sub นะครับ ครบพัน sub นะตอนนี้ผมยังไม่ครบพัน sub เลยจริง คนติดตามแต่ใกล้ใกล้จะใกล้จะครบหนึ่งพันคนแล้วแหละอืม แต่อีกช่องหนึ่ง ผมเกินไปกว่าสองพันคนแล้วนะสองพันสองพันกว่าแล้วจะสามพันแล้วนะ ก็คืออีกช่องหนึ่งผมทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตที่ผม ทำงานเอ้ยออกไปเที่ยวนะครับออกไปเที่ยวออกไป ซ่อมรถทำรถมอเตอร์ไซค์มั่งอะไรมั่งครับผมทำทุกอย่างจริงนะครับผม อะไรที่ทำแล้วมีความสุขผมก็ทำนะ <laughs> คือความชอบของผมนะครับ สายวิชาผมมาทางด้านนี้นะครับเกี่ยวกับซ่อมมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ ซ่อมรถใหญ่บ้างครับขับรถใหญ่นี่ไม่เชิงว่าซ่อมเป็นนะครับคือ อ่ารถมันสอนเราเองนะมันเราเราไม่ได้ไป อะไรมันมากมายไม่ได้เป็นคนขวายไปไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากมายนะครับแต่เราอยู่กับการขับรถบรรทุกมานานนะครับมันทำให้เรารู้สึกซึมซับนะครับแล้วเวลาเราเห็นช่างซ่อมอ่ะเราก็จำจำจำเหมือนเหมือนไม่เชิงอยากจำหรอก <laughs> แต่แต่ชีวิตมันก็ต้องจำมานะเพราะมันเห็นบ่อยไง อืมก็หลายๆอย่างนะครับ โอเคก็ทำอะไรมีความสุขก็ทำทำไปเนาะ นะครับทุกคนแหละ <laughs> ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยว ครบ พันซับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไลฟ์สดคุยกันได้แล้วทีเนี้ย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดคุยกันนะครับถามมาต่อไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลงไลน์กับลงเฟซไว้ นะครับว่า Facebook ผมนะส่วนตัวนะครับ แต่ยังไม่ได้ใจว่าจะเปิดเพจดีไหม <laughs> เปิดเพจ เปิดเพจหรืออะไรเงี้ยแต่ผมขี้เกียจทำนะไงมันวุ่นวายนะครับเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับเผื่อจะมีสปอนเซอร์เข้ามามั่ง <laughs> อยากจะได้สปอนเซอร์สักหน่อยหนึ่งเงี้ย เออไม่อยากได้สปอนเซอร์หรอกสปอนเซอร์ไม่อยากกินนะครับอยากกินกาแฟนะครับผมเป็นคนชอบกินกาแฟนะครับยามเช้าๆนะครับถ้ามีสปอนเซอร์เข้าก็คงจะโอเคมากเลยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆล่วงหน้าเลยนะครับผม <laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปที่ทำงานเลยดีกว่าเดี๋ยวผมถ่าย คร่าวๆในบางตอนที่ผมเช็ครถให้ดูเป็นบางบางบางช่วงบางตอนนะครับ เพราะว่าจะถ่ายหมดคงไม่ได้เพราะว่าคนเดียวนะครับ เพราะว่าอันอาจจะวุ่นวายนิดนึงอาจจะตั้งกล้องมั่วๆไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับชมตอน เช็ครถกันเลยดีกว่าไป ไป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  โอเคครับแล้วก็ เช็ครถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะได้ ไปวิ่ง หินคลุกนะครับผม หินคลุกลงงานอบตนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ ช่วง เขาเรียกอะไรนะสะพาน ทางด่วนนะครับเส้น ไปเมืองกาญนะครับผม ก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับไปบ้านนะครับ มันมันรู้สึก <laughs> ทำงานวันแรกรู้สึกเหนื่อยนะขี้เกียจ นะครับ <laughs> ใครเป็นเหมือนกันบ้างเนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกเหนื่อยนะขี้เกียจแล้วด้วย โอ้โหวันนี้ทั้งเปลี่ยนยางนะครับทั้ง เช็ค ล้อจระบีนะครับก็ถ่ายได้แค่บางช่วงบางตอนนะครับผม ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันบางทีที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับว่าบางทีมันวุ่นๆนะครับ ก็เลยมือเลอะมั่งอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ไปกดกล้องอัดวิดีโอไว้นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย โอเคเดี๋ยวผมมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะแล้วก็ <coughs> เดี๋ยว แม่บ้านแวะให้แวะกรอกน้ำด้วยก็คือน้ำกรอกกรอกตามตู้ตู้ตู้ขวดน้ำนะ ก็มีสามสี่ขวดนะครับผม ก็ ที่บ้านไม่มีตัวกรองน้ำนะครับเป็นประปาหมู่บ้านนะมันเป็นประปาเขาเรียกประปาน้ำบาดาลนะครับก็เลยใช้กรองเอามากินไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแวะกรอกข้างทางนะครับ คลิป นี้ก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็จะ กรอกน้ำแล้วก็กลับบ้านนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ ไปวิ่งหินคลุกนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาหรือมันงานมันไม่ได้รีบมาก เที่ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับว่างานเป็นไงบ้างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาในการทำคลิปเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับว่าหน้างานหินคลุกลงอบตจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน